สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับอวตารสตาร์กันนะครับ ที่ผมสัญญา เอ้ย น่าจะหลุดนะครับ เอ้ย ไม่หลุดนะครับ ก็ part ก่อนผมสัญญาไว้กับทุกคนนะครับ บอกว่าจะมาไอ้นี่ครับ ถ่ายคลิปอวตารสตาร์ให้ดูนะครับ กับเพื่อนผมครับลาครับ
สวัสดีครับ
เสียงเบาแท้ นี่ครับลาดเวลอะไรครับ
เวลสี่ยังไม่ได้เล่นนาน
อ๋อครับ มาเลยครับ ฝึกครับ เดี๋ยวผมเชิญคุณลาดไป
ก็ ไม่ต้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชิญครับ
ผมสร้างห้อง เราจะเล่นคนไทยบินได้กันนะครับ
เล่น ก็คลิปนี้ฮาๆนะครับไม่มีอะไรมาก
ใช่ครับ แล้วก็ไร้สาระไปวัน ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ลาเข้ามายังครับ
กำลังเข้าครับ
ท่านผู้ชมเขารอกันอยู่
ฮะ
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอได้รัก รักที่ห่วงใยใจ ให้เธอ ก็เราจะมาเล่นด่านยึดธงกันนะครับ ลาครับ
คุณวินเชิญ
มาเล่นด่านธงครับ เห็นคำว่าแหนมไหมครับ
มา
ห้องเห็นห้องแหนมไหมห้องแหนมอะ
เชิญมาเถอะไม่ต้องทักหาหรอก
ผมเชิญไม่ได้ ผมเชิญไม่ได้ห้องแหนมอะตามมา
1 ถึง 9 A4
เห็นห้องแหนมไหมที่มันเขียนแหนมอะ
ไม่เห็น
ตรงกลางอะเขียนแหนมอะ
เข้าอันไหนล่ะ
เข้าฝึกอะ
ฝึกอ๋อไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่ไงฝึกใช่ไหม นี่ไงอันไหนอะรูปดาบหรือว่ารูปอะไร
รูปธง
แล้วก็ฝึกใช่ไหม
กดคลิกฝึก
กดฝึกกด แล้วก็กูเข้ามาแล้วไหนห้องแหนมวะ
ที่ตรงกลางเขียนแหนมอะครับ เร็วๆครับท่านผู้ชมเขารอ อ๋อเนี่ยครับ เริ่มเลยครับ
ห้องที่อะไรอะ
ก็คุณเริ่มแล้วอะ
อะไรกูไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าไปเลย
เนียน เอาเหรอครับ ห้องแหนมอะที่มันเขียนแหนมอะ เนี่ยครับ นี่ตัวผมนะครับ ก็เท่ไหมล่ะครับ
ไม่มีว่ะวินเชิญดิ
นี่ งั้นผมก็ต้องออกอะสิครับ ขอประทานโทษผมต้องออกไป ไอ้นี่ไปเล่นกับเพื่อนผม นะครับ ก็ขอประทานโทษที เนี่ยห้องด้านบนน่ะเห็นคำว่าไอ้นี่ไหมเห็นคำว่าที่มันเป็นดาบคู่อะเขียน GAE อะ W อะ
เห็น
กดเลย
กดคลิกเข้ามาแล้วดับกูอะแล้วไงต่อ
ไม่ใช่อันนั้น
ก็เลือกกูเลือกหมด
หมายถึงฝึกแล้วก็ดาบคู่อะ
เข้ามาแล้วแล้วไงต่อ
ขอตัดคลิป